สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณขาช่องแม่บีประตูน้ำขายส่งจ้ามาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่พี่บีทำนะคะคุณขางานผ้าลายนี้นะคะงานผ้าเกาหลีออกไปนะคะก็มีการตอบรับจากลูกค้าหลากหลายมากเลยนะคะในคลิปนี้พี่บีทำนะคะสองแบบเลยค่ะนะคะสำหรับนะคะดีไซน์ตัวนี้เรามาดูไซส์กันเลยนะคะพี่บีนำเสิร์ฟทีเดียวสองรุ่นเลยนะคะเพื่อว่าคุณลูกค้าที่เป็นไซส์สี่สิบสี่จะได้ F ได้ สี่สิบแปด ก็ F ได้นะคะเพียงแต่แจ้งแบบนี้นะคะถ้าอกสี่สิบสี่ให้บอกนะคะว่าเบอร์ยี่สิบห้า หรือถามแอดมินเพิ่มก็ได้ค่ะอกสี่สิบสี่ใช่ยี่สิบห้าไหมนะคะแจ้งว่ายี่สิบห้านะคะคุณขาส่วนนะคะสี่สิบแปดแจ้งยี่สิบเจ็ดค่ะ นะคะลายผ้านะคะจะเป็นนะคะดิ้นทองค่ะ ลายผ้านะคะคุณขาจะเป็นนะคะดิ้นทองสวยๆแบบนี้เลยมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีสำหรับนะคะรุ่นนี้ค่ะสีที่มีนะคะตัวนี้พี่บีเรียกนะคะว่านะคะชมพูค่ะ นะคะออกชมพูนะคะกะปินะคะเรียกชมพูค่ะตามมาด้วยตัวนี้เราเรียกกันว่านะคะสีแดง พี่บีใส่คุณขาเขียวค่ะและนะคะตัวนี้เราเรียกกันว่านะคะสีส้ม สีสีด้วยกัน ใครชื่นชอบไซส์ไหนไซส์อะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแจ้งแอดมินได้เลยค่ะนะคะเฉดสีนะคะแต่ละตัวนะคะเปลี่ยนต่างกันค่ะอย่างที่บอกว่าผ้าเกาหลีพี่บีค่อนข้างที่จะชอบนะคะเลือกลายผ้าที่มีดิ้นทองในเนื้อผ้ามาเสิร์ฟคุณลูกค้านี่นะคะจะเห็นความนะคะเปลี่ยนต่างนะคะของงานค่ะนะคะใครชื่นชอบผ้ารุ่นนี้ตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นสวมหัว เป็นนะคะสวมหัวนะคะสีสีด้วยกันตามด้านหลังเลยใครรับสีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะคุณขาเดี๋ยวพี่บีจะเปลี่ยนใส่นะคะแต่ละตัวให้คุณดูว่านะคะพี่บีอกสี่สิบ สี่สิบสองตอนนี้ใส่ไซส์นะคะสี่สิบเจ็ดอยู่ อ๋อขอโทษสี่สิบแปดอยู่ค่ะขอโทษไซส์สี่สิบแปดนะคะอยู่ค่ะคุณจะได้เห็นว่าอ๋อถ้าเกิดใส่ไซส์สี่สิบแปดแล้วมันจะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวถ้าใส่ไซส์สี่สิบสี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ให้ดูนะคะในแต่ละตัวแต่ละแบบนะคะตัวนี้คือเบอร์นะคะสี่สิบแปดเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะอกสี่สิบแปดนิ้วค่ะเราไปดูสีอื่นกันเลยนะคะ สีส้มนะคะ อันนี้ยังเป็นอกนะคะสี่สิบแปดอยู่นะ อก ชมพูค่ะ สีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ พี่บีอก สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ตอนนี้กำลังใส่ไซส์ ยี่สิบห้า ให้คุณลูกค้าดูนะคะ ยี่สิบห้า คืออก สี่สิบสี่ นะคะ คุณขา คุณลูกค้าจะได้เห็นความเปลี่ยนต่างสำหรับนะคะงานรุ่นนี้ค่ะ ใครชื่นชอบนะคะ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อก สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด แจ้งกันมาได้เลยนะคะ และนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ผีด้วยนะคะ คุณขาในคลิปวันนี้กับราคาตามนี้เลยนะจ๊ะ